สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เรืองแสน หมอลำซิ่งต่างแดน เรามาเดินดู พระนครอยู่นะคะ หนาวแห้งแห้งพี่น้อง หนาวมาก ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองนะคะ ตรงนี้ จาก ในเมืองเนาะ เดินออกกำลังกายกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่เก้านะคะ ปีสองพันยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง มาย่างออกกำลังกาย เซอร์เวย์ ออกกำลัง อือหือ ตายแล้วใครจะลืมรองเท้าแก้วไว้ ต้องเข้าโบสถ์ พาพี่น้องมาย่างเล่นนะคะ อืมได้ยินเสียงโบสถ์ระฆังตีแมงแมง มามาพี่น้องมา ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าในเมือง ประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะในเมืองเพิ่น ช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าหนาวเนี่ยนิดหน่อย นี่เป็นโรงจอดรถ นะคะ บ่ได้เห็นหน้าผู้ขาซ้ำ บ่มีผู้จับกล้องให้ หนาวมากเมื่อเย็นเลย เย็น เย็นแห้ง เนี่ยปกติก็มีจะมีหิมะ ก็สิเข้าไปถ่ายข้างในได้
เนี่ยหนูมันบอกว่าอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้มันไม่มีโป๊สหรอก ข้างหลังนนมี
บ้านเลขที่สามสิบ
คุณมาจับนี้ให้หน่อยนกเดี๋ยว จับแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแป๊บ สวัสดีค่ะพี่น้องอ่ะเดินมาคุณบาบี้เดินมาค่ะขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินมานะคะ นี่ขึ้นในเมืองแล้วแล้วพี่น้อง อากาศก็หนาวเย็นแห้งมาพี่น้องย่างมากย่างมาก นี่ก็จะเป็นสถานที่ในเมืองนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เป็นโรงจอดรถพี่น้องย่างอ้อมพระราชวังแล้วก็แล้วนะคะเนาะแล้วก็มาย่างในเมือง ก็เลยฝากพี่น้องติดตามนำเด้อค่ะหนาวๆสาวไทยในต่างแดนในประเทศฮอลแลนด์ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดติดตามในเด้อ วันนี้วันอาทิตย์อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน พี่น้องเมืองกะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ บ๊ายบาย